ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ความเคารพนะครับขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์รถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะมีโอกาสให้มาดูนะครับรถแทรกเตอร์ เจ็ดเจ็ด ที สาม นะครับที่มีโอกาสจัดส่งจังหวัดขอนแก่นในวันนี้นะครับ คันนี้เป็นขายตามสภาพนะครับรถเช็คนิดนิดหน่อยหน่อยเช็คบางส่วนนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับราคาไม่แพงนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับเป็นรถตามสภาพนะครับแต่ว่าเช็คให้บางส่วนนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูนะครับ คันนี้ก็จะมีโอกาสเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ เริ่มตั้งแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ เปลี่ยนกรองเครื่องใหม่ นะครับเปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่นะครับคันนี้เปลี่ยนปั๊มน้ำให้ใหม่ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ เจ็ดเจ็ด ที สาม คันนี้นะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กใหม่เปลี่ยนลูกคลัตช์ตับใหญ่ใหม่เปลี่ยนซีลปลายเกียร์สี่ใหม่ เช็คระบบปั๊มแดงให้ใหม่นะครับ ปรับเฟืองท้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ คันนี้นะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับหลังคาใหม่เบาะใหม่ เปลี่ยนกรองอากาศลูกใหม่นะครับ เปลี่ยนกรองอากาศลูกใหม่ชุดกรองอากาศใหม่ย้ายกรองอากาศใหม่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่หนึ่งร้อยยี่ เอฟ บี ให้อย่างดีนะครับแบตเตอรี่หนึ่งร้อยยี่ เอฟ บี อย่างดี ระบบสีใหม่นะครับลอกสีให้อย่างดีนะครับระบบสีใหม่ทั้งคันนะครับระบบไฟใหม่มีไฟแปดดวงนะครับ เช็คระบบปั๊มพวงมาลัยให้ใหม่นะครับเช็คระบบเต้าพวงมาลัยให้ใหม่ เปลี่ยนจานไถนะครับเปลี่ยนใบผานให้เจ็ดใบนะครับดูนะครับเปลี่ยนใบผานเจ็ดใบ นี่นะครับ ดูนะครับเปลี่ยนใบผานให้เจ็ดใบเปลี่ยนคัดท้ายใหม่นะครับเปลี่ยนคัดท้ายใหม่ เปลี่ยนใบผานให้ใหม่เจ็ดใบนะครับใส่กระบอกชักข้างให้อีกหนึ่งตัวนะครับราคานี้นะครับยี่สิบห้าห้านี่ กระบอกชักข้างหนึ่งตัว นะครับ ใบผานใหม่เจ็ดใบคัดท้ายใหม่นะครับ คัดท้ายใหม่ใบผานใหม่กระบอกช่วยยกหนึ่งตัวนะครับระบบสีใหม่ระบบไฟใหม่ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เบาะใหม่หลังคาใหม่ เช็คระบบคลัตช์เช็คระบบปั๊มแดงเช็คระบบเฟืองท้ายเช็คซีลล้อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องย้ายกรองอากาศรายการเช็คก็พอประมาณ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเจ็ดเจ็ดนะครับ ที สาม สวยๆคันนี้ ปลายทางจังหวัดขอนแก่น นะครับปลายทางนะครับอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น สนใจอยากจะได้รถไว้ใช้ก็ทักมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ไม่ว่าจะเป็นรถ เช็คนิดนิดหน่อยหน่อยรถเช็คบางส่วนหรือว่ารถเช็คทั้งคันนะครับมีเจ็ดเจ็ดมีหกพันหกมีหกหกหนึ่งศูนย์ หกหกสี่ศูนย์ สนใจทักมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ สนใจทักมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ